เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามและก็รับชมคลิปคอนพาลุย เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกทุกคนเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกมื้อนี้ก็จะได้เดินทาง เข้าป่า กับ ทีมงานสาวซาแน่แล้วก็บ่เกตแล้วก็จักเพิ่อีบ่เกตเพิ่นว่าผู้หนึง ก็ว่าสิก็ก็ว่าสิขึ้นไปหาแล่นได้ทุกคนได้ เอาสิเอามาไปหาแล่นแน่ ก็ไปก็คือว่าละทุกคนเลย ได้เตรียมเครื่องเตรียมของเอารถไถนี่ละไปนี่ เอารถไถประคอนไปทุกคนเลย เพราะว่าจะขี่รถจักรไปในยันมาไปนำ ก็เลย เอารถไถไป เอามาไปนำ มาก็มีมาบ่ชอนเพิ่นแน่ช่องโตมาช้าๆเพิ่น ไปติดตามไปนั้นนำกันทุกคนเลยว่า มีเพื่อแน่เพื่อแน่ก็ได้ ตอนนี้ประคอนก็ เตรียมเครื่องเตรียมของเตรียมเสบียงขึ้นแล้วบัดนี้ เตรียมเสบียงขึ้นแล้วนะ ลามีห้องเห็นบ่ เมื่อวันประมาณนี้ เอามาน้อยไปแอบผมบ่
เออเอามาน้อยไปนะ
เป็นว่า
แอบก่อน
เป็นว่า
ไอ้ยางนะป้าพี่ได้คนโต๊ะไป
เป็นว่าอยู่บ้านนี่ไล่แบ้เก่งๆกันเอามานั่นเดียวพาไปแอบ พาไปแอบน้ำมากี้ลองเบิ่ง หันมาไล่หมูนี่โอเคเลยเนาะ
เออ เอาไอ้ยาง
พัดพัดที่ไปบ่
ไปผ่านพัดไปได้
เออ พัดพัดพัดไปบ่ ฮะ
ไปยัง
เอา ทีมงานก็มาครบแล้วทุกคนเลย
แลนมาแล้วจังแลนฮอดพุทธจังแลน
จะได้เดินทางแล้วบัดนี้อันนี้มามาเล่นนะ
เอาไปพื้นน้ำมาบ่คนวันน่ะ
ไป แล้วแล้วบ่ เตรียมตัวแดดก็ฮ้อน โหละทุกคนเลยพบพอเดียวอยู่ตะป้าพละบัดนี้พักอยู่จุเลยจุเลยก็ได้ เอาตอนนี้ก็ได้มาฮอด ป่าแล้วทุกคนเลยบัดนี้ก็ได้ มาฮอด อ่า ตันประจัน มาจอดเอาน้ำกินไปกินอยู่พุ่นละทุกคนเลยมาจอดเอาน้ำกินจะก่อน เพราะว่าอยู่พุ่นน้ำกินนี่มีเพราะว่าน้ำบะตองมันน้ำเน่าแล้วก็บะตองนะวะบ่มันมีไปตะกินทุกคนเลย ก็เลยแวะเอาน้ำทำกระพุ้งนี่ ไปกินตอนนี้เตียงทางทีมงานก็ ลงไปเอาน้ำอยู่ แต่พคนก็ถึงท่าอยู่นี่พอคนขับรถนะพคนก็ไม่ได้ลงไปเอา ว่าจะจอดพักที่เข้านี่จะก่อน ตอนนี้ก็ สิบสี่นาฬิกาหรือว่าสองโมง สองโมงปลายแล้วทุกคนเลย แต่ก็ยังมีธุรกิจเข้าง่ายอยู่ก่อนก็ได้ ถ้าทีมงานมาจะก่อนว่าจะกินข้าวกับเลย นี่มาเที่ยวนี้ก็เอามามานำ มาบะคอนกับตัวนึง แล้วก็ทางมาบะชอนเพิ่นก็สองโตเอามาฝึกนำมาบะคอนนี่ทุกคนเลย มารอบนี้นี่ บางที่น่าจะ น่าจะมาแล่นแหละเบิ่งเพราะว่า ฝนตกเมื่อคืนนี้ทุกคนเลย ฝนตกแห้งเติมเมื่อคืนกันก็เลย มาน้ำทางเห็นน้ำอ่างน้ำเรืออยู่ นี่นะ อยู่พี่กะที่ว่าลงแห้งอะไรเติบครับน้ำก็ยังเห็นอยู่ ว่ามันไม่ได้เป็นฝุ่นเลยมันหักตก จุดหมายที่เราจะไปพักกะพุละ ว่าจะไปพักอยู่แกงน้ำเต้า นี่ มาบคอนกันเลยเก๊ๆ นี่ ยางขี่รถนี่เอาขึ้นรถน้ำนี่มันมีขี้พี่น้องมานี่นะ เอาขึ้นรถนี่มันโดดลงเลยมานี่ เพราะว่าบคอนจะหายอยู่มาหาก่อนนี่ก็ได้ยิ่งผ่านไปยิ่งผ่านแล้วก็ไม่มีมานำ เลยไปได้ เพราะหาห้อยมันก็มันไม่เห็นเพราะมันแข็งดินมันแข็ง มันเมื่อยแห้ง เนาะ ทีมงานก็มาครบแล้ววันนี้ทุกคนเลย เดินทางต่อ ปลายทางกับพุละแกงน้ำเต้า มากอะ
ได้
มากอะหิวข้าวแน่
มาได้ไปได้
กินข้าวเพิ่งไปป่ะนี้
ยามัน
เรื่องกินกันเลยละ เพราะว่าหิวข้าวแห้งละสองโมงแล้ว
เข้าดงได้วันเอ้ย
ฮะ
เอา
เอาตอนนี้ก็ได้มาฮอดที่พักแล้วพี่น้องเอ้ย จุดอ่าบนพักบนเช้าก็ได้เฮ็ดกินเพื่อเจป่ะนี่
โอ้กินส้ม
กินช่วม
อืม
จะมโมงบ่
อืมยำยำมะม่วง
มันนี้ก็ จะได้แยกย้ายไปหาอยู่หากินสิก่อนมานี่หาลัดแรงสิก่อน เพื่อไปทางเลิกเพื่อไปทางเลิกนี่แยกเดี๋ยวไปบ่ เนาะมืออื่นจะเอายังเว้าเดี๋ยวไม่เนาะ นะ ไปบ้านนี้
ไปละไปผู้ชาย
เอาหาลัดแรงสิก่อนมันทุกคนเลย บางคนเอามาไปนำได้มันนี่ได้ บางเธอได้บัก บิดเล็บ นะทุกคน ที่ เอฟ ซี เป็นเมนมาเป็นนายพรานคือบ่ถือมีด มีดบ่คนกันนี่ละทุกคนเลยเฮ้ยเบิ่งแน่บ่เกต
นี่วะนี่
เออ ไปก็พอดีโรคขวางป้าไปก็เอาไปบ่ได้อีมีดบ่คนก็เลย <laughs> ถือนี่ไปเนี่ยโอ้แล้วแหละข้างงามไม้ป้าพันหมดละ
เสียงมันดังอันนี้นะ
อืมเสียงมันดังมันไปเนี้ย เหตุผลที่ไม่ได้ถืออะไรคันมีดน้อยก็สิได้พกอยู่แล้ว อันนี้เหม็นมันไม่ได้พกแล้วนี่มันแบะไปแล้วนี่นะมีดโตนี่ ไปไปดิ หาละแรงซะก่อน ก่อนกาพวกเราทุกคนเลย สิได้ความโหย ความแกงน้ำเต้าเพื่อไป เอาผักนี่กระเทิงแกงน้ำเต้าหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย พา พามาหาเลาะบางแล่นก่อน บางทีแล่นลงสำคัญนะ ไปไปไปขี่ไป กี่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 ไปไปไป ฮะ ละโอ้ยลงพุ่นละ โอ้ยนี่ละไก่ก็หันอยู่พี่น้องแต่เฮอร์เกตเพิ่นไป ไก่หันเกิกเกิกอยู่เฮอร์เกตไป คนก็ไม่ได้ไปละ มากะ มานำหลังอยู่ชึงแล้วพระเจ้าชึงก็ชึงนำบัดนี้ มาก็ไปหาเชาะเลยพี่น้อง มาพอแล้วทุกคน มาพอแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ไปดิ อุ้ย อุ้ย จัดเลย โอ้ อุ้ย อุ้ย จัดไปเลย อุ้ย ไปไปก็ เอามึกไอ้สิคนนี้ อุ้ย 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 ขึ้นไหมแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย น่าจะเป็นแรดแล้วพวกนี้นะ เพราะว่ามันเอาแต่แรดอย่างเดียวเลย กี่เนี่ย อุ้ย เฮ้ยพวกไหน โอ้กูนี่ตัว ลูกตัวผู้เป็นมันนี่อุ้ย เดี๋ยวละ ผมห้อยมันก็ เอาขึ้นกกเลย ขึ้นมาขึ้นนี่ เฉียดรถทุกคนห้อยมันนะ ห้อยเลียดนะ นี่ ขึ้นกกบกนี่ มันขี้โต๊ะกับบุกี้ หืม เลียดแหละเบิ่งนี่ ตรงนี้วะ คนรัดที่ท่านคนเฮ้ย มีกูนบ่วะ ถ้าไม่กูนจบเลยคนเฮ้ยพาคนไปถือมานำ งานเลย คนเล่นนี่มันต้อง ต้องขึ้นงาตั้งเลยกันถ้าเป็นแรดนะทุกคนนะ หาช่องหาก่อน ตอนนี้พวกคนก็ขึ้นมาอยู่กับไม้อยู่ตัวเลย ขึ้นมาเยี่ยมหา แต่ว่ามันตึบก็ละ แต่โกนมันก็มีโกนเลย แต่ว่าเขาโกนก็จักคน แต่ว่าผามีดก็ไปถือมาเลย ก่อนได้มาไล่เล่นขึ้นไหมนี่ นี่นะ โกนมันนะไม้โดนกระทุบเลยทุกคน นี่ตัวกระทุบนี่ ตัวนี้นะมีโกนแต่ว่าคือถึงคุณนะ มันก็หกอยู่เลยแต่มันขึ้นไม่ได้ทุกคนเลย ถ้าพันเกตเป็นมานี่น่าจะขึ้นได้แล้วโกนเลยนะ แต่คนนะขึ้นไม่ได้ เข้ามาไปทันโดยมันแล่นไวก็ละ เสียงกกกกเลย แต่ขึ้นมาช่องหานี่ก็ยังไม่เห็นอยู่ หกก็หกน้องเอ้ย ขึ้นมาพอเห็นละ สิได้ลงก่อนอ๋อตะ ขึ้นมานี่ก็สูงตัวเลย คอยลงข้างล่างก็ได้ ต้องพอดินก็ด้วย สรุปแล้วก็ไม่ได้ไม่ซ้ำตัวนี้นะ เฮ้ยไปกี่หาตัวไม้มานี่ มาได้ละ ขึ้นไม้สูงโพดเมืองไหลนี่ เอาไม้ต่ำๆได้ไหม เฮ้ยเอาตัวไม้มานี่ สอตัวไม้ไป มาได้ตัวนี้ปะ อ๋อตัว ตัวเมื่อกี้นี่ไม่ได้ เราหาตัวไม้อีกทุกคนเลย ขึ้นไม้ อันนั้นพวกละไม่สูงก็ละ เดี๋ยวหาเลาะตรงนี้ ตรงแถวนี้ก่อน ทุกคนเลย ไล่หมูแล้ว มาไล่หมูแล้วทีนี้ มาไล่หมูแล้ว น่าจะได้หมูคน เชียงคือกะกะไปใช่ไหม อันนี้กลับมาหอดห้วยไปเลยทุกคนเลย มันแห้งกันละ มากับมือพ่อมา คนก็จะได้หาอาบน้ำซะก่อน อาบน้ำพักผ่อนซะก่อนสักหน่อยอ๋อต่อ หอนเอาพูดไปหน่อย อ่าทุกคนเลย รู้สึกว่าไหวเมื่อยแห้งขนาดเลย อาบน้ำซะก่อนนี่ ตัวต้องชกต้องเชอเลย ปนป่าจนจะช็อกป้าตะ มันเอาทุกคนเลยเอาคือฝนที่ตกนี่ แต่ว่าฝนยังไม่ตกอยู่แต่ว่ามันเอา มือแรกมือแน่น่าจะตกแห้งมือแรง พอบุคคลเข้าป่าเลยป้าตกบนป่าเลย จะจะไปลบมันไง ผ่อนจะน้อยจะก่อนได้เหือดแห้งยังลุยต่ออีกตัวเลย เอา ตะปอนได้เหือดแห้งแล้วก็ ลุยต่อน้องเลย มากับมือพอมา พอเล่นก็ไม่ได้ มาฮอดมาฮอดน่าจะไหลหมูทุกคนเลยไหลหน่อยเดียวลุงยาผมเมื่อกี้นี่ เสียงคณะพาพัดไปขอนลัดกับพี่ท่าน ไหลไปเลย มาไล่ไก่ไปหน่อย น่าจะไล่ไก่ป่าเสียงกระตาไก่ป่ากระตาอยู่นี่ ไก่กระตาทุกคนนะ ไก่เป็นบ่อย นี่จำพี่น้องเลย มา มานำเลยแล้วแหละ ไก่นี่ มามาไล่ ไล่พอตะเฮินไปแต่สิ ไปเลาะมันกุมมาปางก่อน ว่ามันปางยั่งอยู่บ่ ทุกคนนี่นะ ปวดหางมันนะ แล่นลงมานี่ ปวดหางมันช่วยทุกคนเลย ไปปองนี่ไป ไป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  ไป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  ไป ไป ไปไป น่าจะอยู่แถวนี้ตัวนี้ โอ้ยปวดหางมันหลุดไป ทุกคน เล่นก็ลงอยู่เลย นี่นะหอยมันควัดนะมันควัดหากินทุกคนเลย แต่ไม่รู้มันยำมันลงยำเลยนะ มันลงเขาลงเมื่อเช้านะแต่แบบนี้ เห็นแต่หอยควัดมาเนี่ย แต่ว่ามาก็ไปหาเชาะละ แต่ก็ยังไม่ทันพออยู่ เห็นแต่หอยควัดมันให้ มา ตัวนี้ตัวนี้ตึงใหม่ๆอยู่เลย ตัวควัดใหม่อยู่เลย ไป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  ไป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  มาได้ขึ้นแล้วมาได้ขึ้นแล้วไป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  ไปไป มาได้ขึ้นแล้วทุกคนนี่ โอ้เฮ็ดมาได้ขึ้นเลย ควัดได้ไหมอยู่นี่นะ มาได้ขึ้นเลยมาเอาขึ้นไปแล้วพุ่นนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนเลย เลาะเมื่อชวนมาเลย พอข้อไม่ได้ข้อไม่ได้ถือโคมมานำทุกคนเลยลืมโคม เลาะมาหาที่พักหาที่งานก็ มันนี้มาหาที่พักตะเวนมันเลยได้ งานมันมาอยู่ฮะ ใช่ไหม เดี๋ยวตะเวนมันได้ เกตได้มาละ ถ้ามาอยู่ที่เลยฮัน ชุกแล้วเขาแล้วยังนั่น
ทุกคนมีกระไพรักไพ
เสร็จอีกมันเลยได้ก็ไฟอยู่ ยังผ่านเกตผ่านพัดเป็นทารุณนี่พี่น้องเอ้ย ทางทีมงานก็มาครบเบิดพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มันนอนแล้วได้มาก็ได้
บน
เมื่อละ
บนวังอยู่พีได้หมดได้บนไปแต่แล้วแรงไหนไปเลยผ่านเกต
มอยอยู่ยิ่งชื่อซ้ำ
<laughs> ชี้มือตกว่ะ
มือจบละลุยละ
เสร็จอีกบัดนี้
มานำผัดสดแล้วแล้วแล้ว
ผ่านช้อนงำเลย
พัดชอนพัดชอนง่ำนะ
เสียเพิ่น
มันชอนได้เพื่อมันชอน
เสียเพิ่นได้ตรงนี้ได้
ได้ป่ะ
ได้กระเหาะตัวนึง
เออ ได้ตัวเคาะตัวเดียวนะพอหมูกะ
พอหมูหมูมานี่ล่ะ
จุฬาพอไม่เยอะได้ยิ่งมันหมูยำนี้เนาะ
ไม่ไปขึ้นไปมันจะพอกับ
มันเบิดตองดังยำนี้
ยินพุ่งเลยก่อนเยอะ
ได้ลูกชิดได้พันพัดได้
ฮะ
ได้ป่ะ
บีแดะ
ยิงมาได้
พอแต่หมูนะ
โอ้หมูเหี้ยตัดจันกอง
ตัดนี้ล่ะ
หมูเหี้ยตัดในพันกองแล้วยิงมีแต่นะ
เป็นแมน <laughs> วาย
<laughs>
ท่านเตะได้นำเลิศแล้วปันหมูนะ
เริ่มแม่นโคหนึ่งเข้านี่เฮ้ยเป็นตะชุกเป็นเข้าก็
มันมีเตะ
แม่นเลยมันเป็นตะจุกเล้ย
โอ ยไฟก็
ไว้แต่เป่าล่ะ
เห็นแล้วครับห้องโตด้วย
หินหินอยู่มัน
คือ
มันเป๊ะเนาะมันชุมอันนี้นะฮะ
น่ะ ดังตั้งแต่เฮิงฮอดมีไม้พื้นจำ
มันมันทะละนั่น
อย่ามันมีงาน
ดินมันทะละฮ้อนดินฮ้อนพวกอะไร
โคจะล่าง
ดังว่าแต่เว้นพี่น้อง
อืม
มาเพิ่นก็ไปประจับที่ชอบ
เออตัวนี้เนาะเหาะบนนะ
บุกไหมอยู่หั่นนะ
ให้เด้อสีมือในผ่านช้อนเพิ่นก็มีตกตัวนี้
แตะแตะ เป็นบอกข้าง
มาเราต้องได้ติดธงมาตลอด
แป๊บ
ได้ได้
แต่บางคนก็
ตัวนี้
ยังมีทันได้ทุกคนเลย
โต๊ะป่าทำโต๊ะไอ้หมูนะ บินเยอะ
มากับเมยพี่น้องเลยโอ้ นอนแอกแรกอยู่ก็ เมยแห้ง เชื่ออาการโตรถเย็บมันนี่นะตัวนี้บ่
นี่ไอ้ชนคนเจ้าของนี่นะ
เออบ่เป็นหยังแข็งแห้งอยู่
ชนคนเจ้าของ
มา
เงิน
ห้าดาวก่อนนี่ก่อนนี้ใส่
กินเพื่อนี่ช่วยให้กระด้างนี่
เรากินป่ะ
อ๋อ
เด้ก็ที่ไหน
เอ
เห็ดกระด้างนะตกตกยุบแล้วคนจะเอาแล้วกระด้างนั้น
อ ตก
เขาเพื่อเอ็ดล่ะ
ตกยุบแล้วบ่นี่นะ
เออ ยุบกระด้างโคตรเลย
เห็ดกระด้าง
พอนี้วันนี้เว้นออกแล้ว
เห็ดบดเห็ดบดนั่นแหละกระด้างนะ นี่ชิ้นหมูบ่
ชิ้นหมู
ชิ้นหมูป่าชื่อบางกระตองนะ
กิน
อืม
อืม
บาดเหนียวเลย
ภาษาไปซื้อหมูป่ามากินน้ำพี่น้องเอ้ย
แต่พ่อนะก็จึงมาว่าไหม
อืม สมพ่อนั่นแหล้วบุคคลยิงไก่ยังไม่ถือเลย
มาก่อนนี่หาผ่านต้นคนเราเนี่ย
อืม
เอาประมาณนะ
เอานี่แหละ
อืม
นี่โง่แล้วผม
เดี๋ยวบัดได้ไก่อยู่ นี่เราไปได้ผ้า
เจอไอ้พันเกตเลย มันหนึ่งความนี่แหละ ได้แก้ชงผลอมตะไคร่เนี่ยกัน โมเขาในความอะไร
ลี่
ยานใจอยู่เป็นยังไง
เออ ขันมาป้ามาดงแล้วกันโมหนึ่งความละแก้ชงผลอมตะไคร่นี่สามหอบปู่ยังระยา
เออ
อืม
ลามมาแต่เก่านะบ่
โอ้ผู้หันเป็นเราแก้เคล็ดเป็นเรา
ฟังไอ้ปูช้อนแน่
แก้ชงได้พังคักได้เลยแต่โตร้อนจนได้
เอ็ดความไว้ในกว่า
ได้ได้
เฮ้อ เฮ้อความ
ได้ได้เถอะ
ยกบังกันหน่อยเงี้ยงๆนั่นน่ะ
นี่กันไว้นะยามยามแนมอยู่
ละ ระวัง
<laughs>
<coughs>
ไม่ได้มี
มีแล้วบ่เขาโคกะ
นี่
ฮะ
มีมีบ่
นี่
นะเขาโคก็มีแล้วยังเหลือแต่
มาคิด
ชามาเพชรแห้งนี่
อืม
นี่หญิงค่ะตรงนี้
ตัวนั้นไว้ไว้กินมื้อบ่นะปิ้งไว้บ่
ภาษาส้น ปีไว้ปีชำนาไว้
ก็เหาะอะไร กินมื้อนี้แล้วบ่แม่นโทนั้นก็พอละ
มีไข่กินได้เลยมีไข่ยะหือ
ฮะ เห็นแล้วว่า
ก็
มันดับตัวชิ้นหมูแล้วก็พอละ
อืมกินมันก็ได้
ราคาห้องแล้วปะ
ย่ำคนเนี่ยตูน้อยอยู่นี่ล่ะง่ายๆที่เราที่ไฟนี่
เฮ้ยผักแกงเอาบ่วันนี้พักพักแล้วละแกงบ่
อืม อ๋อโค
โคเอาสิก่อน
อืม
โละว่าไงเนาะโละโค
โคอ่ะ ชุด
เฮ็ดแซ่บๆเด้อชิ้นหมูป่าซ้ำ
แซ่บ
กระเหาะ กระเหาะนี่ก็ปิ้งไว้ตุนไว้อันนี้นะกระเหาะนะ
แซ่บเป็นดีแล้ว
ง่ายน้อยก็เหาะเนาะปิ้งให้ง่ายมีแต่เศษอยู่
โอ้ ตัวใหญ่
มีคิดไปตามนี้แหละครับมีผง
โอ้นี่กุ้มหลายหลายอันนี้นะเฮ้ย ปางแล้วจะก็ห้าแล้วมาป่านะ
เดี๋ยวเสียงลมดีอยู่ว่า
ไปโลก อยู่เขตนี้หรือย่างกันเลย
ไปเอาชิเลย มียานไปเอาชิเลย
คอเสียงคอเฮ้ยเสียงจักไม่เชื่อเราไปคออยู่แล้ว
นี่ได้ขอ จัก
พี่ว่าขอเนาะ
กำแล้วเป็นจุด มีตุบไปเนาะ
เนื้อผ่านเกตประกันบ่แมลงนี่นะ
ไปเลย ไปกับพาไปช่วงเดือนตะคืนนี่
แม่นแบตหมดพร้อม
ไปอยู่ใกล้แบบมาจากเขาอยากแบตได้
แต่ว่ามันแข็ง
แบต
อัดแข็งอยู่นี่กะว่าเฮ้ย
แบตชากบิเต็มไปเลย <laughs> ชากแบตได้เดียวนึง
คืนนี้ได้
อือ
แยกไปแล้วมันป่า
อื้อหือ
เยอะมือก็สามโมงละ
เอาละ
สี่โมงละ งานบุญน้ำเขามันก็จะแจ้งละมือก็
นี่จะรับไปเลยนอนเลยแหละ
ไล่หาพระเห็นว่าไปเชื่อก็โมนี่ก็ เมื่อนอนกอดเมแล้วเฮินเพิ่นอยู่คือเด้
เขานอนจังน้อยวะยกไป
มันส่งอยู่
น้อยอยู่บ่
อ่าติดตู้เป็นห่ำไม่เลยว่ะ เออติดเออให้ออกหลุม
เนี่ยตับ ดิบมันมาละตับ
ยังอยู่ได้
ตับหวานมันโอ้ยมันไม่แม่นตับหวานแล้วนะ
เนี่ยอันนี้ คือบ่เฮอตอนใส่นั่น
ตับ เป็นตับแฮมเลย เอา
นี่เขาอยู่เจ็บ
บัดนี้ ของอยู่ของกินแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้มา
มาได้มาได้
จัดแจงกินน้ำเดียวได้บ่ได้
ข้าวนี่คำนี้เว้ย
ผู้มีมารก็กินน้ำผู้มารนี่แหละเด้อเลย
ผู้เฮาบ่อนในมานได้
<laughs> ผู้ผู้มีมานก็จำน้ำมันเฮาเฮามีมาน
เอาวงเอาแม่เอาวงมันเนาะ อืมจำเหงามันเด้อ
สดเลย
เพิ่มคือเดียวอันนั้นไป
คน
โตลมพัดชื่อฮักละ
เอาค่อยซื้อเนี่ย มีแต่แนวนะฮักแนวนั้นมันไปอันนี้เลย เก็บมาเสิร์ฟสามที่เฮ้ย แน่นแน่แน่น
ไม่ฮักกระพางเพิ่นบ่เนาะ
โยมนาแบบนี้แล้วคนนั้นนะ
เอาโอเคทุกคน
กู
หลังจากกินข้าวกินน้ำยาทีมงาน
งมเอาไปเยียนจับมือ
มัดอู่ไว้แล้วแต่ละคน
เยี่ยไปก็ต้อง
บ่อนอยู่บ่อนนอนก็นี่ละทุกคนเลยมาอยู่ป่าก็ได้ <laughs>
พระเอกครับ
อันนั้นเนาะค่ะ
อู่กับผู้โตโตเดียวผู้
ตอนเช้ามาเลย
แต่ผ่านเกตเป็นก็อยู่พูน แต่บางคนบ่มีอู่ทุกคนก็เลยนอน
เป็นเส้นแบบ
นอนอยู่รถไถแล้วบางคนจะ <laughs> นี่นอนอยู่นี่กวาดนอนอยู่นี่ละ
เป็นหูเป็นหูเป็นก้อน
วันนี้ ทุกคนหลังจาก
พัก
นี่
กินข้าวกินน้ำแล้วก็
เป็นดังนะ
บางคนก็จะได้หาขอตัวพักผ่อนจีก่อนบัดนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอขอบคุณใจหลายที่เข้ามาติดตามและก็รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง